สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับวายช่องสาวสวยนะคะ วันนี้ก็จะมาทักทายพูดคุยกันนะคะ ก็คือเวลาก่อนนอนนะคะ ก็จะเป็นชุดนอนนะเนี่ย ก็จะมีคลิปพูดคุยอย่างนี้ลงบ่อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้รู้ความเคลื่อนไหวของวายบ้าง หรือพูดคุยเรื่องต่างๆนะคะ ให้ทุกคนได้เข้ามาฟังได้เข้ามาดูกันนะคะ ได้มาเห็นหน้าของวายหน้าสวยๆของวายนะ ก็อาจจะนอนหลับหรือนอนแล้วฝันร้ายก็ได้นะคะ <laughs> ก็พรุ่งนี้หวยจะออกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะฝันดีหรือฝันร้ายนะคะ ถ้าได้มาเห็นหน้าของวายนะคะ อยากจะลงคลิปทุกวันนะคะ ถ้ามีเวลาเราก็จะทำคลิปลงนะคะ ในช่องของเรานะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันนะ ก็จะมีคลิปหลาย ๆ รูปแบบนะนะคะ ลงในช่องของวายเลยนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์ให้วายด้วยนะคะ เวลาทำคลิปก็เออแนะนำหรืออะไรก็ได้นะคะทำไมวายถึงมาทำ YouTube นะคะ ก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะ ก็คือว่าเรามีเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ที่ว่าเราไปดูหมอลำนะคะปฐมบันเทิงศิลป์นั่นเองค่ะวายก็ถ่ายเล่นๆนะ ก็ถ่ายเล่นๆ แล้วก็เอาลงในช่อง YouTube นะคะ ลงไปสองคลิปนะคะสำหรับหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์นะคะวายก็เอาลงไปค่ะ แล้วก็มีคนมาดูตั้งหกร้อยกว่าวิวนะคะ หลังจากนั้นวายก็ถ่ายนะคะ ถ่ายคลิปนะ ถ่ายคลิปที่ไปไล่นะคะ ไปเก็บมะม่วงนั่นเองนะคะ แล้วก็เอาลงนะ และหลังจากนั้นก็ทำมาเรื่อยๆค่ะ เป็นคลิปกินบ้าง แสดงละครอะไรอย่างนี้นะคะ เล่นตลกนะ แล้วก็จะมีร้องเพลงบ้างนะคะ ก็จะเอาลงในช่องสาวสวยนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าไม่ได้ดูก็เปิดโทรศัพท์ไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็ให้โทรศัพท์เล่นไปนะคะ เพื่อที่จะให้ยอดวิวของ วาย ขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ผู้ติดตามของ วาย ได้ขึ้นนะคะสำหรับการแชร์นะคะ แล้วก็จะให้คนติดตามเยอะๆขึ้นไปอีกค่ะ ก็จะได้ผ่านไวๆนะคะ ก็จะได้เงินจาก YouTube บ้างนะ แต่ตอนนี้ยังห่างมากเลยค่ะ ก็จะทำไปเรื่อยๆนั่นแหละนะคะ ก็จะทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสได้ถ่ายคลิปหรือได้ทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ ในคอนเทนต์อะไรต่างๆนะคะ ก็จะถ่ายแล้วก็เอาลงนั่นเองค่ะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะวายก็ทำงานนะคะ ก็จะใช้เวลาที่เราว่างๆนะคะ ที่เราว่างเราก็จะมาทำคลิปหรือเวลาวันหยุดอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะมาทำคลิปกันนะคะ เข้ามาดูนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะ คลิปนี้ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ก็ดูในคลิปต่อไปก็ได้นะคะ หรือดูในคลิปย้อนหลังก็ได้ค่ะ เพราะว่าเรามีคลิปมากมายเลยนะคะ เป็นร้อยคลิปนะคะ ในช่องของวายนั่นเองนะคะ อย่าลืมเข้าไปดูกันนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ